สวัสดีครับมื้อนี้มื้อแลงครับผม มื้อแลงยามเย็นครับ ฟ้าร้องครึมๆช่วงนี้มันเงียบแล้ว ดังไฟครับดังไฟแล้ว ดังไฟมื้อนี้มีมื้อนี้มีเมนูกินนะครับ น้ำปลาร้าอุปกรณ์เกียร์ ครกซัก หอมกระเทียมนิดหน่อย ต้นหอมนี่ครับ เมนูหลักสำคัญ ในหม้อครับสุดยอดครับมื้อนะ
ฮะ
ของบ้านๆของมันบ้าน ได้มันนานฟิตไว้ครับกินได้หลายมื้อ
ชุบ พอประมาณเข็มหลายเข็มหลายแล้วมัน
เอาเอาข้องนัวใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่ำก่อน
ข้อง
ต่ำ
ข้องนัว สุรสเฮาอ่ะสุรสสุรสสุรสเอ
เดี๋ยวค่อยใส่
อ นั่นแหละใส่ไปเลยมันนัว
เออเอา
จวบ ใส่เยอะ
หนัวเยอะ
เออ
อะไรเสียหลาย
เออ
น้อยเซ็ตน้อย
ความจากน้ำผางตอนบน
ตำแล้วครับตำแล้ว ตำครับ ตำพอยับยับตำพอให้เครื่องเข้ากันบนมันตำละเอียดนะครับ ตำพอดีกินนี่หอมมาแล้วครับ แค่เครื่องตำก็หอมแล้วใส่มะกรูดตะไคร้ข่าขิงโอ้ย
เข้ากับยกโค้ง
ผมจะให้มาอยู่นำจ้าง มันจะรู้ว่ามันแบบโอ้เหมือนม้วนครับม้วนยาวๆเห่าเลยม้วนยาวๆบ้านๆครับดังไฟอุปกรณ์บ้านๆเฮานี่แหละ
บ่ใส่ว่าเลย ผักชีดาว
ผักชีลาวหอมดิ
หึ
หอมดิ เห็นเลยลูกโดดอ่ะ นั่นแหละ พริกอ่อนครับพริกอ่อน อืม
เดือนแล้วบ่
เดือดแล้วครับเดือดแล้วเดือดแล้วรอปรุงครับปั๊บปั๊บปั๊บ ปรุงเลยปะ
อืม
โอ้ เริ่มเดือดแล้วครับรอให้น้ำหนัวจากชิ้นเนื้อชิ้นตอนออกมาครับ แล้วมันหอมปลาร้าครับ
ฮะ
จะให้ เอฟ ซี ได้มาชิมครับสุดยอดแล้วครับอาหารวันนี้ ยามเย็นครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ปรุงปรุงแล้ว
อ๋อ
ไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
อื้อหือ สุดยอดคว่ำหม้อครับคว่ำหม้อ ตอนร้อนร้อน ร้อนร้อน โอเคครับเดี๋ยวผมขอจัดก่อนครับ อี พี หน้าเจอกันไหมครับ ว่าจะมีเมนูครับ ยามเย็นยามแลง ฝากติดตามผมนะครับ ผ่านสามบัตใส่ล่าขี้ข้าเมียครับผมต้องของผมฝากต้องน้อยๆไปเต็มหม้อ รอทีมงานมาครับ แต่ผมซีมจังน้อยครับ ประเดิมประเดิม อือหือ เอาตอนก่อนครับ ลูกโดดครับ เอาเลยครับ สุดๆ อืม นัว สุดๆครับผม